สวัสดีครับ พบกับหจก.BansrangAir เซอร์วิสเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ และพี่ๆ มาดูการติดตั้งเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์แบบแขวนใต้ฝ้าขนาด 40,000 BTU
Paint me a scene,
ด้านนอกคอยล์ร้อนเป็นคอยล์ร้อน
city in color, the way that you see,
1 ใบพัดลมใช้ ไฟ 380 โวลต์ ด้านในทำ support
the way you see it.
ยึดจับโครงหลังคาเพื่อความหนาแน่น
Don't you wish that I could give you?
ด้าน นอกติดแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 550 วัตต์
I could give you everything.
ยี่ห้อ BQ จำนวน 7 แผง
If you wanna run ahead, I'll meet you.
เพื่อตอบสนองความต้องการ ของการใช้กำลังงาน
Where the water meets the earth we cling to.
ของ ไฟฟ้า ของเครื่องปรับอากาศเพื่อให้ครอบคลุม ด้านนอกติดชุดยึดมาตรฐาน Mid Clamp
If you wanna find the edge, I'll come too.
End Clamp เพื่อความทนทานต่อสภาวะอากาศ
I could run around this world all day with you.
งานของเราประมาณนี้นะครับ ชุด นี้เป็นชุดที่ 2 แล้ว ชุดแรกเป็นขนาด
Weightless, floating through the day.
36,000 BTU ชุดที่ 2 เป็นขนาด
Trust that I'll be okay.
40,000 BTU
I'm
ด้านนอกงานติดตั้งตามมาตรฐานเครื่องปรับอากาศ
happy alone,
มีการ ทำ vacuum สุญญากาศ
waiting for you.
มีเบรกเกอร์
Wait until you realize.
แบบ 3 เฟส มี surge DC และเบรกเกอร์ DC ตัวรางครอบท่อใส่ราง PVC ดัดขนาด 75 เพื่อความสวยงาม และงานแก้ไขในอนาคตจะได้สะดวกนะครับ ตัวเบรกเกอร์กับ surge DC เรามีใส่ไว้แยกให้กับลูกค้าต่างหาก เพื่อในการ service หรือการล้างเครื่องปรับอากาศ โมเดลเครื่องปรับอากาศประมาณนี้นะครับ แบบแขวนใต้ฝ้า และก็แบบ
Sing it out like you want to, dolly,
cassette type นะครับ เรามี ให้
like you're 17
ลูกค้าทุกท่านได้เลือก
and everything, everything
ใช้งาน ส่วนแผงเราก็จะมีขนาดต่างๆ
feels like a dream.
ตามลักษณะเครื่องปรับอากาศที่เราเลือกใช้
Oh, I, oh, I,
ผลิตภัณฑ์มีทุกแบบ เพื่อนๆสนใจ
oh, I.
ติดต่อหจก.BansrangAir เซอร์วิสได้ สวัสดีครับ